จากเรื่องของพลังงานมาแลในเรื่องของการท่องเที่ยวกันมั่งค่ะ โดยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะก็ได้กระตุ้นการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติรองรับนักท่องเที่ยวที่ชอบสายธรรมชาติแล้วก็การผจญภัยรวมไปถึงการเรียนรู้อัตลักษณ์วิถีชุมชนสร้างรายได้เพิ่มขึ้นให้กับคนในชุมชนค่ะ
ครับ
สถานการณ์การท่องเที่ยวในจังหวัดสุราษฎร์ธานีตอนนี้ต้องบอกเลยว่าเริ่มจะคึกคักกันแล้วค่ะ มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติในโซนยุโรปนี่แหละเข้ามาเที่ยวในวันหยุดถึงร้อยละแปดสิบค่ะ
อืม
ด้วยธรรมชาติที่งดงามของอุทยานแห่งชาติเข้าซอกที่เป็นคุ้นเข้าแห่งป่าฝนและก็มีอุทยานแห่งชาติคลองพนมเป็นพื้นที่ป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็มีภูเขาหินปูนสลับซับซ้อนนักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถจะไปแลความสวยงามของดอกบัวพุดได้กันรวมไปถึงชมความสวยงามของถ้ำต่างๆที่มีหินงอกหินย้อยล่องแก้งตามลำน้ำต่างๆค่ะเรียกว่าเพิ่มความท้าทายในการท่องเที่ยวได้กันค่ะ
ครับทางด้านนายไกรศักดิ์พุทธสุภะนะครับหรือมิสเตอร์เขาซอกนี่แหละครับแกเป็นประชาสัมพันธ์ของสมาคมท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติเขาซอกนะครับแกบอกในอำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานีมีแหล่งท่องเที่ยวที่หลากหลายมีนักท่องเที่ยวที่สามารถสัมผัสธรรมชาติได้ครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นการชมทะเลหมอกนะครับผจญภัยแคมปิ้งการเรียนรู้อัตลักษณ์วิถีชุมชนรวมไปถึงกระแสการท่องเที่ยวสายธรรมชาติสายมูนะครับของอุทยานแห่งชาติเขานาในหลวงอำเภอพนมครับมีความพร้อมในการต้อนรับและการเป็นเจ้าบ้านที่ดีครับ
ค่ะ อืม
เอาละครับมาเล